สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองนะครับได้เป็นไพ่ คิงถือดาบ อัศวินถือถ้วย หนึ่งไม้ เจ็ดไม้ แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งดาบนะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวกุมลัคนากุมนะครับเท่าที่ดูเนี่ยดวงของชาวกุมอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่มี passion ต่อกันมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีการที่จะปรับในเรื่องของสิ่งที่จะเดินเข้าหากันได้ดีขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่สามารถไปต่อกับในเรื่องของความรักได้ค่อนข้างดีก็อาจจะต้องมีการปรับการเคลียร์กันนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายก็น่าจะมีโอกาสของการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวกันได้คิงถือดาบนะครับบางครั้งเราก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงมีในเรื่องของการอารมณ์อร่วยในเรื่องของการตัดสินใจหรือการคิดอะไรเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องเปิดช่องว่างให้กับตัวเขาสักนิดหนึ่งนะนะครับเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นมันไปต่อได้อิทธิพลของไพ่อัศวินถือถ้วยนะครับโอกาสของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังมีโอกาสที่จะมีความรู้สึกดีๆมีการเดินหน้าต่อในเรื่องของความรู้สึกที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดูมีอนาคตที่ดีมากขึ้น หนึ่งไม้คือหมายถึง passion หมายถึงความรู้สึกที่เขากับเราอาจจะมีในเรื่องของการที่ต่างฝ่ายต่างมี passion ต่อกันมีความรู้สึกที่อยากไปต่อกับในเรื่องของความรู้สึกอยากคุยอยากพูดอยากเจอกันนะครับอยากจะปฏิสัมพันธ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันให้มันก่อเกิดกำเนิดกับในเรื่องของความสุขความสมหวังพูดง่ายๆ passion มันหมายถึงไฟ ในตัวเราอะครับที่มันมีแรงกระตือกระตือรือร้นหรือแรงผลักดันให้กับตัวเขาและตัวเราเนี่ยมีในเรื่องของ inspiration ใหม่ๆกับในเรื่องของความคิดในเรื่องของการที่อยากจะมีอนาคตร่วมกันที่ดีนะครับเจ็ดไม้คือความอดทนความพยายามที่เราจะไปถึงนะจุดปลายทางความสำเร็จร่วมกันถูกไหมครับหนึ่งดาบคือพยายามอยากจะตัดสินใจเพื่อที่จะไปต่อกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันมันมีโอกาสที่คุณกับเขาจะไปต่อกันได้เพราะไพ่ของการไปต่อมีถึงสองใบนะครับที่จะทำให้ มีแรงดึงดูดอันมหาศาลที่จะมี passion นำทางให้กับตัวคุณ ถึงแม้มันอาจจะต้องใช้ความบุกบ่าฝ่าฟันใช้การอดทนกับการที่จะต้องคุยกันเข้าใจกันปรับกัน แน่นอนว่ามันไม่ได้ราบเรียบด้วยกลีบกุหลาบนะครับ ความสัมพันธ์นี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ความสัมพันธ์มันขึ้นอยู่กับคนสองคน มันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับเราคนเดียว ดังนั้นเนี่ยคือเราจะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเป็นตัวของเราเองเนี่ยนะครับ ตัดสินทุกอย่างไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องควรที่จะต้อง ประคับประคองไป โอเคแหละ บางคนถ้าได้คู่ที่เขาเป็นคู่ของเราจริง มันก็จะไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช่คู่ของเขาจริงเนี่ย ยังไงยังไงนะครับ ต่อให้เราเข็นยังไง มันก็เหมือนสุภาษิตโบราณเรียกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาเนาะ มันก็ต้องยากหน่อยละ ลำบากหน่อยละนะครับ บางครั้งเนี่ยลำบากแทบตายสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าอะไร เพราะเขากับเราไม่ใช่คู่ของกัน บางคนเนี่ยเป็นคู่กันก็จริงนะครับ แต่มันมีวันหมดอายุนะ มันมี expire เกิดขึ้น เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของคนสมัยใหม่ มันไม่เหมือนคนสมัยก่อน เราจะมาผูกติดผูกมัดกันเหมือนสมัยก่อนไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร คุณมีสิทธิ์เลือกที่จะเลือกคนที่ดีกว่าเขาก็ได้ ในสมัยก่อนเนี่ยนะ ผู้หญิงเนี่ยเวลาแต่งงานไปแล้วเนี่ยเป็นแม่ล้างไม่มีใครเอานะครับ เพราะอะไร เพราะกฎในสมัยก่อนน่ะ คือ พูดง่ายๆ กฎสมัยก่อนน่ะคือผู้ชายเป็นใหญ่ ผู้หญิงเนี่ยต้องทำตามผู้ชาย แต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงมีสิทธิ เกือบจะเรียกว่าเท่าเทียมกันแหละ ถึงแม้จะไม่เท่าเทียมก็เถอะนะครับ คือปากบอกว่าเท่าเทียม แต่จริงๆมันไม่เท่าเทียมหรอก แต่ว่าอันนี้คือพูดเป็นกลางนะครับ แล้วไม่ต้องดราม่านะครับ คือเอาตามความเป็นจริงนะครับ ยังไงก็ไม่เท่าเทียม แต่เราทำยังไงนะครับ มันก็คือผู้ ผู้หญิงก็มาไกลมากแล้วแหละครับ ที่จะทำให้สิทธิทุกอย่างมันเท่าเทียมเนี่ยนะ ยังไงคุณก็มีสิทธิ์เลือก ถูกไหม คุณจะไปจมอยู่กับคนที่เขาไม่ได้รักเราแล้ว แต่เรายังคงต้องอยู่ เพราะเราเป็น เป็น เอาพูดง่ายๆพูดตรงๆ คือเป็นเมียเขาแล้ว อย่างนั้นเหรอ มันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ ผู้หญิงมีทางออกให้กับตัวเองได้ คุณจะหย่ามาสิบครั้งก็ได้ ถ้าคุณหาคนใหม่ได้ มันไม่ได้ยากเลย คุณมีลูกติดคุณก็มีคนใหม่ได้ ดังนั้นอย่าไป ปิดกั้นตัวเองถูกไหม คุณมีสิทธิ์เลือก คุณก็เลือกใหม่ได้นะครับ อยู่ที่ตัวคุณจะเลือกหรือเปล่า นั่นอีกเรื่องนะครับ ก็ฝากบอกไว้ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปอย่างไรกันต่อ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมด้วยนะครับ ขอไพ่ให้กับชาวกุมด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง เก้าถ้วย สี่ดาบ The Magician นะครับ ห้าดาบ แล้วก็หนึ่งเหรียญอิทธิพลใต้สำรับเด็กถือดาบโอเคไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าชาวกุมลัคนากุมก็ไม่ได้สู้ดีนักหรอกนะครับคือความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้ก็จริงแต่ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างมันจะราบเรียบเพราะอะไรมีห้าดาบเกิดขึ้นห้าดาบเนี่ยหมายถึงลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของปัญหาความไม่เข้าใจความบาดหมางใจกันความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับความรักความสัมพันธ์มันมีปัญหาใจกันให้ต้องปรับต้อง ต้องเข้าใจกันต้องเคลียร์กันเพราะว่าอะไรมีคิงถือดาบมาต้องเคลียร์กันอยู่แล้วแต่คุณก็ต้องใช้เหตุผลเพราะอะไรเพราะห้าดาบเหมือนบางทีเนี่ยใช้ลักษณะของการที่บางครั้งอาจจะมีในเรื่องของการใช้กำลังกันเกิดขึ้นนะครับหรือใช้ลักษณะของคำพูดที่ไม่ไว้หน้ากันเลยไม่เว้นกันเลยบางทีก็จัดเต็มใส่เต็มนะครับมันก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นดูแย่ไปกว่าเดิมนะครับ ประเด็นน่ะความเริ่มต้นน่ะมันอยู่ที่สี่ดาบเพราะสี่ดาบเนี่ยมันคือความรักความสัมพันธ์ที่มีความหยุดนิ่งความรู้สึกที่มันดูไม่พร้อมความรู้สึกที่มันดูแบบ on off อยู่ตลอดเวลามันทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับเราเนี่ยเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันมีปัญหาใจกันแล้วก็มีความรู้สึกที่ดูขัดแย้งกันแต่ไพ่บอกว่าให้ตัวคุณพยายามมีเหตุมีผลสักนิดนึงกับในเรื่องของความรู้สึกถ้าคุณต้องการที่อยากจะให้เขาเคลียร์อะไรให้กับตัวคุณคุณต้องพูดดีๆนะครับจริงอยู่ว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายผิดแต่ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างคุณจะถูกหมดคุณก็ต้องพยายามค่อยๆปรับค่อยๆเคลียร์กันไปถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกต้องคุณก็ต้องใช้ความถูกต้องนั้นน่ะให้ถูกต้องด้วยคือคุณก็ต้องแบบอารมณ์อร่วยนะใจเย็นแล้วค่อยคุยกันนะครับไม่ใช่อารมณ์ร้อนอยู่ก็จะเอาคำตอบตอนนั้นน่ะแบบนั้นมันก็ไม่น่าจะทำให้เกิดความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นมันก็มีแต่จะใส่เต็มกันจัดเต็มกันนะครับเพราะอารมณ์มันไม่เคยปราณีใครนะครับ บอกไว้ก่อนไม่ใช่ว่าผมไม่เคยเป็นนะครับทุกคนเคยเป็นแหละนะ บางครั้งเนี่ยในดวงชะตาแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยใช้อารมณ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์บางคนเนี่ยนะครับอาจจะดูเหมือนไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยนะครับแต่จริงๆอ่ะใจบอบบางมากแล้วนะครับนะก็อยากจะบอกว่าพยายามพูดอะไรคุยอะไรกันเนี่ยถ้ามีสติเนี่ยนะครับควรจะต้องพยายามอดทนในลักษณะที่ว่าใจเย็นแล้วค่อยพูดค่อยจาคำว่าอดทนไม่ได้แปลว่าแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างแต่แปลว่าต้องรู้จักที่จะอดทนก้าวข้ามผ่านปัญหาสิ่งต่างๆไปให้ได้เพราะชัยชนะความสำเร็จยังเข้าข้างคุณอยู่เห็นไหมครับ ชัยชนะยังเข้าข้างคุณอยู่โอกาสของการที่คุณกับเขายังจะไปต่อกันได้มันย่อมมีนะครับอัศวินถือถ้วยมาพร้อมกับหนึ่งไม้แน่นอนแหละว่าตัวคุณเองกับเขายังมี passion อยู่แต่สิ่งที่คุณกับเขามีประเด็นและปัญหากันเนี่ยมันคือความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันหรือความรู้สึกที่ต่างคนต่าง เขาเรียกว่าไงดีล่ะเหมือนกำลังมีความครุกรุ่นในเรื่องของอารมณ์อยู่มันเลยอาจจะทำให้เขาก็ไม่ได้แคร์ในสิ่งที่คุณพูดแล้วคุณก็ไม่ได้แคร์ในสิ่งที่เขาแก้ตัวด้วยมันก็เลยอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูไม่ไปต่อก็ได้เช่นกันจริงๆแล้วอ่ะเหตุและผลมันอาจจะยังแก้ได้เพราะไพ่บอกว่าถ้าคุณใช้ความอดทนใช้ความวิริยะในลักษณะของการมีเหตุมีผลนะครับจากคิงถือดาบนะถ้าคุณไม่เป็นราชินีถือดาบนะราชินีถือดาบกับราชาถือดาบมีความต่างกันอันนี้จะพูดให้ฟังเล็กๆราชินีถือดาบคือความเที่ยงธรรมจริงอยู่ถูกผิดไม่สนนะครับอยู่ที่ว่าต้องถูกเท่านั้นอันคือราชินีถือดาบแต่ถ้าราชาถือดาบยังรู้จักที่จะยังฟังเหตุและฟังผลอยู่นะครับถ้า ถ้ามีเหตุผลก็พร้อมที่จะหักล้างกันพร้อมที่จะไปต่อให้อภัยได้อะไรแบบนั้นนั่นคือสิ่งที่เป็นราชาถือดาบนะครับมีเหตุและมีผลมากกว่าแต่ราชินีถือดาบคือไม่สนอะไรทั้งนั้นนะครับแตกเป็นแตกหักเป็นหักอันนั้นน่ะคือไม่ใช่นะครับความรักความสัมพันธ์มันก็ต้องให้เวลากันคุยกันหรือลักษณะของการปรับความเข้าใจกันถ้าปรับแล้วทำความ ทุกอย่างแล้วมันไม่ดีขึ้นนั่นแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมีอยู่สองนัยยะนัยยะสำคัญหนึ่งคือคุณกับเขามีความรักความสัมพันธ์ที่ expire หรือหมดอายุแล้วนะครับข้อที่สองคือความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองกับเขานะครับอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ต่างคนต่างอยากเอาชนะใจกันเอออยากเอาชนะกันที่ไม่ใช่เอาชนะใจเป็นเอาชนะแบบ ขิงใส่กันบัฟกันแบบนั้นอ่ะเพราะไพ่มันปรากฏผมไม่ได้พูดเองนะครับนะที่พูดมาทั้งหมดเนี้ยคือหมายถึงว่าเออไพ่มันปรากฏเนาะแต่ว่ายังไงคุณก็จะปรับและเคลียร์ได้นะครับพยายาม balance สมดุลความรักความสัมพันธ์จากไพ่สองเหรียญแล้วก็พยายามใช้ในเรื่องของความคิดสติของคุณให้มากขึ้นนะครับแล้วพยายามทบทวนตัวเองเก้าถ้วยนะครับกับ Magician คุณอาจจะต้องพยายามถอยตัวเองออกไปแล้วมองทุกอย่างให้รอบด้านมากกว่าเดิมถ้าคุณใช้เหตุใช้ผลคุณจะสามารถควบคุมอารมณ์แล้วก็สามารถที่จะมองเหตุและผลได้นะครับถ้ามันไปต่อได้คุณก็ไปต่อแต่ถ้ามันไปต่อไม่ได้จริงๆคุณก็แค่ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์แล้วค่อยๆ move on นะครับแล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายมันอยู่ที่คุณตัดสินใจและมีสติมากแค่ไหนในการที่เราจะมีในเรื่องของการเคลียร์ปัญหาถ้าคุณมีอารมณ์มีความรู้สึกที่มันพุ่งพล่านมากเกินไปนะครับให้คุณพยายาม drop ตัวเองลงมาแล้วค่อยคุยกันแล้วค่อยตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะประมาณนี้เพราะว่า The Magician บอกว่าคุณยังสามารถที่จะหาทางออกได้ส่วนไพ่เก้าถ้วยคือพยายามทำตัวเองให้ดูแบบ เขาเรียกว่ามองเปิดมุมมองปรับความคิดแล้วมองทุกอย่างให้รอบด้านแล้วพยายามอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งแล้วคุณจะตัดสินใจได้หรือว่าอาจจะมองทุกอย่างได้ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้เช่นกันนะครับทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมเท่านั้นอาจจะไม่ได้จง อาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะครับเพราะมันเป็นไพ่โดยรวมเนาะแต่ถ้าเกิดต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ